สวัสดีครับ ผมเพชรนะครับ ในวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึง Iuno หนึ่งในตัวละคร limited 5 ดาวที่เพิ่งเข้าตู้มาได้ใหม่ๆ เป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะครบเครื่องเลยครับ buff เพื่อนก็ได้ heal ก็ได้ สร้างโล่ก็ได้ แถมยังมี damage ที่เถื่อนสุดๆ จนเรียกได้ว่าเป็น DPS ที่ใส่สกินตัว support ชัดๆ แล้ววันนี้เนี่ยผมจะพาเพื่อนๆไปดูว่า Iuno ดียังไง ปั้นยังไง ควรอัพอะไรก่อน แล้วมันเล่นยังไง ก่อนไปดูกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ไปดูกันปะ Iuno ตัวละคร limited 5 ดาว สาย sup DPS ธาตุลม ใช้อาวุธเป็นประเภท Gauntlet มีจุดเด่นในเรื่องการ buff damage Heavy Attack heal เลือด และฟื้นฟูค่าพลังงานด้วย Full Moon Domain อาวุธที่แนะนำเนี่ยก็จะเป็น Moon Gazer ที่เป็นอาวุธประจำตัวของนางเอง โดยเมื่อเลเวล 90 เนี่ยจะให้ base ATK อยู่ที่ 500 และจะให้โบนัส stat เป็น Cri Rate 36%โดยความสามารถของอาวุธเนี่ยเมื่อใช้ Intro Skill หรือ Resonance Liberation จะเพิ่มความเสียหายจาก Resonance Liberation อีก 20%นาน 15 วินาที เมื่อเราได้รับโล่ ความเสียหายจาก Resonance Liberation จะไม่สนใจค่าป้องกันหรือว่าค่า def ของเป้าหมาย 7.2%นาน 7 วินาที สะสมได้สูงสุด 5 ครั้ง โดยเอฟเฟกต์เนี้ยจะทำงานทุก 0.5 วินาที และพอใช้ Intro Skill เนี่ยเอฟเฟกต์นี้จะสะสมเต็ม 5 ครั้งทันที และคงอยู่ 3 วินาทีครับ หรือถ้าใครไม่คิดจะเปิดประจำตัวของ Iuno เนี่ย ก็จะแนะนำเป็นประจำตัวของเสียงลี่เหยาแล้วก็ซานิครับ ถ้าใครไม่มีจริงๆ ก็ใช้เป็นอาวุธจากตู้ถาวรก็ได้ครับ และในส่วนของอาวุธ4ดาวที่ผมแนะนำเนี่ย ก็จะเป็นสโตนนาแล้วก็อาวุธเป็น part อันใหม่ หรือว่ามาชาโตฮอลโลมิลาดก็จะประมาณนี้ครับ แล้วมาในส่วนของ Echo Set เนี่ยที่แนะนำจะเป็นเซต3ชิ้น Cloud of Valor โดยเมื่อเราใช้เซตเนี่ยเมื่อตัวละครได้รับโล่ พลังโจมตีหรือว่า ATK เนี่ยจะเพิ่มขึ้น 6%และเพิ่ม Critical Damage อีก 4%เป็นเวลา 4 วินาที โดยเอฟเฟกต์เนี้ยจะทำงานทุก 0.5 วินาที และสะสมได้สูงสุด 5 ครั้ง และบวกกับเซตลมอะไรก็ได้อีก 2 ชิ้น เพื่อเอาโบนัส damage ธาตุลม 10%และ main Echo Cost 4เนี่ยจะแนะนำเป็น Lady of the Sea โดยเมื่อเรากดใช้ Echo Skill เนี่ยจะเรียกคลื่นพายุออกมาโจมตีศัตรู และเมื่อตัวละครที่สวมใส่อันนี้เป็น main Echo จะได้รับโบนัสความเสียหายธาตุลมเพิ่มอีก 12%และโบนัสความเสียหายจากธาตุไม้ตายอีก 12%โดยเราจะใส่เป็น 4 3 3 1 1 1 โดย cost 4เนี่ยจะเป็น Crit Damage หรือ Cri Rate cost 3เนี่ยจะเป็น Aero DMG แล้ว cost 1เนี่ยเป็น ATK เปอร์เซ็นต์ส่วน Sub Stat เนี่ยก็เป็น Resonance Liberation DMG ATK เปอร์เซ็นต์ Energy Regen Flat ATK ส่วนอีกเซตที่แนะนำรองลงมาก็จะเป็น Moonlit Cloud ใส่ Main Echo เป็น Impermanence Heron ต่อไปเรามาดูสกิลกันดีกว่าครับว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกเป็น Basic Attack Moon Ring Basic Attack โจมตีต่อเนื่องสูงสุด 3 ครั้งด้วยวงแหวนจันทรา สร้างความเสียหายธาตุลม Mid Air Attack โจมตีกลางอากาศ ใช้ค่าพลังงาน STA แล้วก็พุ่งโจมตีกลางอากาศ สร้างความเสียหายธาตุลม Moon Ring Dodge Counter หลังจากที่เรา dodge สำเร็จให้กดปุ่มโจมตีทันที ด้วยวงแหวนจันทรา สร้างความเสียหายธาตุลม และถ้ากดปุ่มโจมตีอีกครั้ง จะเป็นการใช้ท่า Moon Ring Basic Attack Stage 3 Moon Bow Basic Attack เมื่อเข้าสู่โหมด Lunar Cycle New Moon ด้วยท่า Heavy Attack Iuno จะโจมตีด้วยคันธนูจันทรา โดยโจมตีต่อเนื่องสูงสุด 3 ครั้ง สร้างความเสียหายธาตุลม และมันก็จะนับว่าเป็นความเสียหายจาก Resonance Liberation นะ Resonance Skill พุ่งไปข้างหน้าแล้วสร้างความเสียหายธาตุลม และถ้าตอนไม่ได้อยู่ในโหมด Lunar Cycle เมื่อเราโจมตี Basic Attack หรือว่า Intro Skill หรือว่าใช้สกิล Resonance Iuno จะเข้าสู่โหมด Crossing Refrain เป็นเวลา 5 วินาที ใช้ท่านี้โจมตีเป็นชุด สร้างความเสียหายธาตุลม และจะเข้าสู่โหมด Lunar Cycle ทันที Unfinished Refrain ถ้า Iuno อยู่ในโหมด Lunar Cycle Half Moon Resonance Skill จะเปลี่ยนเป็น Unfinished Refrain แทน ใช้ท่านี้โจมตีเป็นชุด สร้างความเสียหายธาตุลม และท่านี้มี cooldown เท่ากับ Crossing Refrain Arc Beyond the Edge ถ้า Iuno อยู่ในโหมด Lunar Cycle New Moon Resonance Skill จะเปลี่ยนเป็น Arc Beyond the Edge ซึ่งมีให้ใช้ 2 ครั้ง โดย Iuno จะเคลื่อนที่ไปพร้อมกับการโจมตีสร้างความเสียหายธาตุลม โดย damage ถือว่าเป็นความเสียหายจาก Resonance Liberation หรือว่าท่าไม้ตายนั่นเอง โดยเราสามารถควบคุมทิศทางพุ่งไปให้ไกลขึ้น ถ้าโดนโจมตีจนตัวลอยหรือว่ากระเด็น การใช้ท่าเนี่ยก็จะช่วยฟื้นตัวจากการโจมตีได้ทันที อย่างต่อมาเป็น Forte Circuit Lunar Cycle สกิลนี้ของ Iuno จะทำงานก็ต่อเมื่อเรากดใช้ Resonance Skill ที่ชื่อว่า Crossing Refrain หรือใช้ท่าไม้ตาย Resonance Liberation พอใช้แล้ว Iuno จะเข้าสู่โหมด Lunar Cycle ซึ่งมี 2 ร่างสลับกันนั่นก็คือ Half Moon หรือว่าพระจันทร์ครึ่งซีก กับ New Moon เป็นพระจันทร์เสี้ยว ปกติ Iuno จะเริ่มจากร่าง Half Moon ก่อน และจะสลับไปมาระหว่าง 2 ร่างนี้ได้ด้วยการใช้ Heavy Attack พอเราเข้าโหมด Lunar Cycle ถ้ากระโดดจะเปลี่ยนเป็น Heavy Attack และตอนอยู่กลางอากาศจะไม่สามารถฟื้นฟูค่า STA ได้ และนอกจากนี้การเคลื่อนที่ก็จะเปลี่ยนเป็น Meandering ทำให้ Iuno สามารถลอยไปมาบนอากาศได้ โดยโหมดนี้จะหายไปทันที ถ้าไปทำกิจกรรมบางอย่างในฉาก เช่นใช้ไอเทม Utility หรือว่ากดกระโดดค้างไว้ Lunar Cycle Half Moon หรือว่าร่างพระจันทร์ครึ่งซีก Iuno จะโจมตีด้วย Moon Ring ซึ่งทุกครั้งที่โจมตีโดนจะได้รับค่า Sentience สามารถใช้ Heavy Attack เพื่อสร้างความเสียหายธาตุลม และเปลี่ยนไปร่าง New Moon Lunar Cycle New Moon หรือว่าร่างพระจันทร์เสี้ยว Iuno จะโจมตีด้วย Moon Bow เมื่อเราใช้ Moon Bow โจมตีไป สกิลเหล่านี้จะใช้ค่า Sentience เพื่อเพิ่มพลังโจมตี รวมถึงจะฟื้นฟูค่า Concerto และฟื้นฟู HP ให้กับเพื่อนร่วมทีม และยังสามารถใช้ Heavy Attack เพื่อสร้างความเสียหายธาตุลมก่อนที่จะเปลี่ยนกลับไปร่าง Half Moon ได้ Heavy Attack Absolute Fullness หรือว่าพระจันทร์เต็มดวงแบบสมบูรณ์ เมื่อ Concerto Energy ของ Iuno เต็ม Heavy Attack จะเปลี่ยนเป็นท่านี้แทน เมื่อใช้ท่าเนี้ย Lunar Cycle จะสิ้นสุดลง และท่านี้จะช่วยฟื้นฟู HP กับเพื่อนร่วมทีม รวมถึงสร้างความเสียหายธาตุลม และสร้าง Full Moon Domain ขึ้นมา หรือว่าเป็นอาณาเขตพระจันทร์เต็มดวง โดยเราสามารถใช้ท่านี้ได้ทุกๆ 25 วินาที Full Moon Domain หรือว่าอาณาเขตพระจันทร์เต็มดวง ตัวละครที่อยู่ในอาณาเขตเนี่ยจะฟื้นฟู HP และค่า STA เรื่อยๆ และเมื่อตัวละครได้รับโล่ในอาณาเขตเนี่ยจะได้รับ Blessing of the Wan Light หรือว่าพรแห่งแสงจันทร์1 stack ทุกๆ 0.5 วินาที และ Blessing of the Wan Light ก็คือ เมื่อตัวละครได้รับพรเนี่ยจะได้รับโบนัสเพิ่มพลังโจมตี 4%นาน 10 วินาที แล้วก็สะสมสูงสุดได้ 10 stack และเมื่อได้ stack ใหม่ เวลาก็จะ reset ใหม่ เอฟเฟกก็จะหายไปถ้าเปลี่ยนตัวละคร แล้ว Iuno ก็มีทักษะติดตัวอยู่อย่างหนึ่งนั่นก็คือ ไม่ว่า Iuno จะใช้ท่า Basic Attack Heavy Attack Dodge Counter Resonance Skill Resonance Liberation Intro Skill ตัวเธอก็จะได้รับโล่ 1 ชิ้นที่มีความแข็งแกร่งเท่ากับ 32%ของพลังโจมตี และโล่จะอยู่ได้นาน 15 วินาที โดยโล่เนี้ยจะไม่สามารถส่งต่อไปให้ตัวละครต่อไปที่สลับเข้ามาได้ และอีกอย่างคือเมื่อ Iuno ใช้สกิลสลับตัวหรือว่า Intro Skill เนี่ย หรือจะเป็นการใช้ Resonance Liberation เนี่ย เธอก็จะได้รับ Blessing of the Wan Light 5 stack ทันที ต่อมาเป็น Resonance Liberation หรือว่าท่าไม้ตาย ท่านี้จะสร้างความเสียหายธาตุลม พอใช้แล้วจะเข้าสู่โหมด Lunar Cycle ทันที Intro Skill สร้างความเสียหายธาตุลม Outro Skill สร้างความเสียหายธาตุลม 100%ให้กับเป้าหมาย และตัวละครที่สลับเข้ามาจะได้รับโบนัสพลังโจมตี Heavy Attack เพิ่ม 50%นาน 14 วินาที และถ้ากดสลับอีกทีหนึ่งโบนัสเนี้ยก็จะหายไปเลย โดยการใช้ Outro Skill จะไม่ขัดจังหวะกับ Heavy Attack Absolute Fullness และยังคงได้รับผลของ Outro Skill อยู่ ส่วนลำดับความสำคัญในการอัพเนี่ยก็จะเป็น Forte Circuit Resonance Liberation Resonance Skill Basic Attack แล้วก็ Intro Skill ครับ ต่อมาเรามาดู Resonance Chain หรือว่ากลุ่มดาวของ Iuno กันดีกว่า S1 ตอนอยู่ในโหมด Lunar Cycle พลังโจมตีของ Iuno จะเพิ่มขึ้น 40%และตอนอยู่ในโหมด Full Moon Domain Iuno จะฟื้นฟู Resonance Energy เพิ่มอีก 1 แต้มต่อวินาที Resonance Skill Arc Beyond the Age และ Heavy Attack Absolute Fullness จะไม่ถูกขัดจังหวะในตอนใช้งาน S2 ผู้เล่นในทีมได้รับ Blessing of the Wan Light ครบ 10 stack จะได้รับโบนัสพลังโจมตีเพิ่มอีก 40%หรือคือตอนแรกอะเรามี 10 stack ใช่ไหมเราก็จะมี 40%ละ แล้วพอเราปลดมา S2 อะเราก็จะได้รับเพิ่มอีก 40%เป็น 80%ซึ่งถือว่า buff เพื่อนได้โหดมากๆเลยนะ S3 เมื่อเราอยู่ในโหมด Lunar Cycle พลังโจมตีของ Moonbow Basic Attack Resonance Skill Arc Beyond of the Age และ Moonbow Dot Counter จะแรงขึ้น 65%และเมื่อเรากด Resonance Skill เนี่ย ก็จะไม่ทำให้การจังหวะโจมตีของ Moonbow Basic Attack นั้นเริ่มต้นใหม่ในต้น S4 เมื่อใช้ท่า Heavy Attack ตัวละครในทีมทั้งหมดจะได้รับโล่ที่มีความแข็งแกร่งเท่ากับ 160 ของพลังโจมตียูโน่ โดยโล่เนี้ยจะอยู่ได้นาน 30 วินาที แต่โล่จะไม่ส่งต่อไปให้ตัวละครต่อไปที่เราสลับเข้ามานะ S5 Iuno จะได้รับ buff พลังโจมตีจากท่า Resonance Liberation เพิ่มอีก 20% S6 Heavy Attack Absolute Fullness จะแรงขึ้น 1,600% หลังจากใช้ท่าเนี้ย Iuno จะกลับเข้าสู่โหมด Lunar Cycle New Moon ทันที และได้รับค่า Sentience 100 แต้มเต็มหลอด cooldown ของ Resonance Skill Arc Beyond the Age จะ reset กลับมาใช้ได้ทันที ใครที่อยากเปิดมาเล่นในออกัสตาเนี่ยเพราะว่า S2 นี่กำลังดีเลย ต่อไปเรามาดูทีมที่แนะนำกันดีกว่า ทีมที่ใช้ได้ดีสุดๆตอนนี้ก็คงจะเป็นทีมออกัสตารองลงมาก็จะเป็นจีหยาน ซึ่ง 2 ทีมแรกเนี่ย Iuno จะเป็นสาย sup DPS แล้วคอย buff เพื่อนร่วมทีม ส่วนถ้าเป็นทีมซานีเนี่ย Iuno ก็ต้องเป็น support แล้วก็อีกทีมที่ค่อนข้างแรงนั่นก็คือทีม Iuno DPS ที่คนใน commu เนี่ยบอกกันว่าแรงเกือบจะเท่าทีมซานีได้เลยทีเดียว แต่ขอย้ำตัวโตๆเลยนะครับว่าถ้าจะเอา Iuno มาเล่น DPS เนี่ยต้องเปิดประจำตัวเท่านั้นนะครับ เพราะ damage อาวุธประจำตัวของ Iuno เนี่ยค่อนข้างห่างจากอาวุธชิ้นอื่นๆอยู่มากพอสมควรเลย แต่ถ้าจะเอา Iuno ไป buff เพื่อนร่วมทีมเฉยๆเนี่ยผมว่าประจำตัวก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นครับ ต่อมาเรามาดูวิธีการ combo ของ Iuno ดีกว่าครับว่าเริ่มยังไง เริ่มแรกนะครับให้เราใช้ Intro Skill เข้ามา กด Resonance Skill กระโดด แล้วก็กด Resonance Liberation จากนั้นกด Echo Skill จากนั้นก็ตี Basic Attack 3 ที กด Resonance Skill อีก 2 รอบ แล้วก็กด Heavy Attack แล้วก็เอาโทให้ DPS ต่อได้เลย การ combo ของ Iuno ก็จะประมาณนี้ครับ แล้วในเรื่องของการกดสกิล Echo เนี่ย เราจะกดตอนไหนก็ได้นะครับ ถ้าเราใช้ Echo Lady of the Sea อ่ะ มันจะเป็นการเสกพายุแล้วก็ทำ damage นอกสนาม ซึ่งจะทำให้เราใช้ตอนไหนก็ได้นั่นเอง แล้วหลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้น footage แล้วก็วน combo ให้ดูครับว่ามันใช้ประมาณไหน ถ้าใครอยากไปฟังสรุปก็กด time stamp ได้เลยครับ
たたえな。気が満ちたわ。任せたわ。矢の先を信じに。
日向ぼっこの時間ですよ。
まばたきは禁止よ。楽しませることね。これが私の決意。任せたわ。因果を覆すわ。
華よ。
優雅に光栄だわ。
チャンス。進化を植物だって生きてるんです。
月相の変化。たたえなさい。月が満ちたわ。任せたわ。矢の先を真実に。運命は示した通り。
共に戦おう。勝利の方向。これしきの痛み。
任せてください。はい。進化いけますか？うん、や。ふ。
まばたきは禁止よ。楽しませること、私に答えなさい。
任せたわ。
やっ、因果を覆すわ。
征服を始める。一気に攻めるぞ。これぞ王道の勝利。天意を踏め。
สรุปเลยนะครับ Iuno อาจจะเป็น sup DPS ก็จริง แต่ถ้าเราเปิดประจำตัวเนี่ย น้องจะสามารถทำ damage ได้แรงมาก จนกลายเป็น DPS ได้เลยครับ แล้วก็เป็น sup DPS ที่ครบเครื่องมากๆ buff เพื่อนก็ได้ damage ตัวเองก็มีเยอะมาก แล้วก็ยังเหมาะกับตัว gen ใหม่ที่จะเข้ามาในอนาคตอีกด้วย ซึ่งในอนาคตเนี่ยหุ้นขึ้นแน่นอน แต่ข้อเสียก็คือ ณ ปัจจุบันน่ะ ตัวที่ใช้ buff ของ Iuno ได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย ก็มีแค่ออกัสตาครับ แต่ยังไงก็ตามในอนาคตอะ Iuno หุ้นขึ้นแน่นอน แล้วถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ ใกล้ครบ1,000 คนละ ถ้าใครกดติดตามเนี่ยก็ถือว่าให้ของขวัญวันเกิดผมแล้วกันนะ เพราะว่าอีกไม่กี่วันก็วันเกิดละ ถ้าเพื่อนๆอยากดูอะไรต่อก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ ถ้าอันไหนที่มันน่าสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมจะหยิบมาทำคลิปนะครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ เจอกัน